Second Mass Studios Gil Mamalia Mitoza ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวัต แล้วก็ เกมเมล็ดถั่วโง่ๆเกมหนึ่งนะครับที่น้องบอกว่าพี่ พี่ต้องมีจุดจุดหนึ่งที่พี่ต้องพูดว่าอิหยังวะหรือว่า ไอเนี้ย เกมนี้ตอบโจทย์พี่ จริงดิ ได้เรามาลองดูกันนะครับมันเป็นเกมที่ให้เราเลือก choice นะครับว่าเราจะเอา choice ไหนมีกระถาง ถังดอกไม้กระถางต้นไม้นะครับกับนก อ่า น้องๆชอบนกนะครับเพราะฉะนั้นเอานกไปก่อนโอเคนก นกมากินอ่าเม็ด นี่ไข่ใหญ่กับไข่เล็กนะครับ อืมไข่ใหญ่แล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเลือกเลือกเป็น โอเคเริ่มอีหยังวาแล้วนะครับ เอาทีละ part ทีละ part แล้วกัน ตะกี้อ่าอ่า อ่าเทวดา โอเค เริ่มเชื่ออะไรเนี่ยแล้วนะ อะไรวะเนี่ย อืมอืมฮึ อืมฮึ อืม แล้วก็กลับมาเป็นเม็ดถั่วโง่ๆอีกหนึ่งเม็ดนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเลือกให้มันครบทุก part เลยนะมันจะเป็นยังไง อืม นกแดกไข่ใหญ่ก่อนนี่ครับ โอเค ไข่ใหญ่เสร็จปั๊บเป็นเทวดา โอเค แล้วก็เป็นก้อนเนื้อโง่ๆนะครับแล้วคราวนี้เป็นไอ้นี่ ช้าง โอเค โอเคซึ้งใจแล้วนะครับเชียร์อะไรเนี่ย เราจะเลือกให้มันครบทุก part นะครับไข่เล็ก อ่า เดี๋ยวเราเอาไข่ใหญ่ก่อนสิเราแต่ไม่ทันละไปไข่เล็กละ อ่าอ่าอ่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้เลือกฝั่ง ฝั่งขวามืออย่างเดียวนะครับแครอทจิ้มลง อืมอืม อืม โอเคเริ่มรู้แล้วนะครับว่าเชี่ยอะไรเนี่ย เกมอะไรวะเนี่ย โอเค ไข่ใหญ่ก่อนนะครับคราวนี้เหลือเล็กเล็กหนึ่งหนึ่ง part ใช่ไหมฝั่งไข่ใหญ่ โอเค คราวนี้เราเลือก devil นะครับ อืม devil แล้วเดี๋ยวเลือกทีละ part ก่อนอันนี้ จานเหรอ อืม อืมลงไป อ่า แล้วไงต่อ โอเคคราวนี้ก็ก้อนเมฆนะครับ แล้วเกี่ยวอะไรกับ แล้วมันจะกลับมาเป็นเมล็ดพันธุ์ได้ยังไง ฝนตก เอาไม่หมดอีกเหรอเฮ้ยยาวจังวะอ่าล่ม มาโอ้ตกใจหมดโถอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวตัดตัดไปตัดไปตัดไป คราวนี้เป็นสายฟ้านี่ครับ อืม เกมอะไรวะเนี่ยโอเคเราไป part นกให้จบเลยนะครับ จัดไป เดี๋ยว part ไข่ใหญ่สิยังอยู่ part ไข่ใหญ่อยู่เนี่ยยังไม่ไปไหนเลยเป็นก้อนเมฆกับ กล่องนมนะครับโอเคกล่องนม เชี่ยอะไรเนี่ย เออเอาเอาเข้าไป เออ เฮาอีกต่างหากเอาหนี มีวัวกับหมูนะครับ โอเควัวก่อนนะ ตะกี้มึงยังเห่าเป็นหมาหมาอยู่เลยอ้าวเวรกรรม แล้วก็ปล่อยมันเล่นลงมาอืม โอเควัวกับหมู เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหนี่มันมีฉากจบกี่แบบวะเนี่ย โอ้ my god หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าคูณแปดนะครับวันนี้คงเล่นไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เคลียร์ไปทีละอย่างแล้วกันอ่ะคราวนี้หมู อืม อืม หมูเสียไม้ย่าง อ่าไม่เกียม กลายเป็น เมล็ด โอเคเปลี่ยนฝั่งบ้างนะครับไปฝั่งนกบ่อยแล้วมาต้นไม้บ้าง โอเคเหมือนกับปุ๋ยกับรดน้ำนี่ครับเดี๋ยวเราเอาทีละฝั่งแล้วกัน ฝั่งปุ๋ยก่อนแล้วกัน อืม เป็นดอกไม้กินแมลงนะครับ เขาเรียกภาษาไทยเรียกอะไรว่าจำชื่อไม่ได้ โอเคแดกแมลงนะครับแมงวัน เข้าใจแล้วนะครับ น้องพี่เข้าใจแล้วว่าทำไม
ชื่ออะไรเนี่ย แมงวันแดกต้น
ไม้ เออเอา พอตบปุ๊บแม่งมันติเพิลอีกมันคูณนะครับ เออ โอเคเรายังอยู่ฝั่งนี้อยู่นะ อืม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  โอเค ไปต่อ อ่าฮะคราวนี้เราจะมาตำซับเนี่ยเราจะมายกโป้งกดไลค์ให้ แล้วจะเป็นยังไง
แค่เนี้ย จะมีอะไรอีหยังวะมากกว่านี้ไหมนะครับ
อ้าวคราวนี้มาเป็นผีนะครับ ผีเมล็ดพันธุ์ โอเคผีรู้สึกว่าจะสั้นนะครับ เฮ้ยนี่ไงมันมีฉากจบอยู่ เราก็จะได้รู้ไงนะครับว่าอันไหนเป็นฉากจบฉากจบแมงมุมไม่ใช่ฉากจบแล้วฉากที่เราต้องเจอสิโอเคโอเค โอเคน่าจะขี้นะครับงวดนี้ อือหือมาเป็นก็ ขี้มึงบีบวิปปิ้งครีมด้วย เอาไปทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน อืมอืมอ้าว หนักกว่าเดิมอีก เชื่อเลยเนี่ย เออเอาเออเอาเอาโอเคเออเอาแดกแดกเข้าไป
ผมเริ่มปวดสมองแล้วว่ะ
โอเคขี้นะครับบีบวิปปิ้งครีม อ่าแตงกวายังเป็นแตงกวาอยู่ อือฮึ อ่าแซนด์วิชไม่ใช่นะครับมาอันนี้เหมือนจะกองขี้อีกแล้ว เอาเอานวด อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า มาฝั่งนี้กันบ้างนะครับฝั่งรดน้ำ อ่างวดนี้เป็นดอกกุหลาบเว้ย โอเคโบลิ่ง เพื่ออะไรเนี่ยโอเคยิ้มหวาน อ่าฮะทาสีนะครับ สมองแล้วกัน โอเค บูลลิ่งแม่งมีสมอง อ่ะ ถ้วยนะครับโอ้โอปั่น อืมแล้วก็เทออกมาเป็นเมล็ดพันธุ์ เหลืออีกบานเนี่ย แต่ผมรู้สึกว่ายิ่งเล่นยิ่งปวดหัวว่ะ ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ แล้วทำไปเพื่ออะไรอ่ะ แล้วน้องให้มันพี่มาเล่นเกมนี้ทำไมอ่ะ เออเอาไม่เป็นไรแต่แปลกดีนะครับอีกสัก part อีกสัก route อีกสัก route เอาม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 า อืมเป็นดอกกุหลาบนี่ครับรดน้ำต้นไม้ไป โอเคตะกี้โบลิ่ง มาเป็นอันนี้ โอเคกล่องคุมไปเรียบร้อย อ่าเขียนเอาสีเทียนมาเขียนแล้วกัน โอเคเป็นบ้านนี่ครับ อ่ามีเหมือนอันนี้เหมือนลุงหรือเปล่า ผึ้งนะครับ อ่าอันนี้ ผมว่าผมพอดีกว่านะ เอาจริง พอแล้วนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งปวดสมอง <laughs> รู้อยู่ว่าเกมมันอินดี้เนี่ย แต่มันอินดี้เบอร์ไหนวะเนี่ย โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วนะยิ่งเล่นยิ่งปวดหัวนะ โอ้ ก็ขอจบ part นี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนเนี่ยอย่าให้ผมปวดสมองต่อไหม เม้นไว้ข้างล่างได้นะถ้าสนใจต่อนะแต่ผมว่า อ่ะแล้วแต่น้องๆเลยเอาที่น้องสบายใจนะครับก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับที่แนะนำเกมอะไรก็ไม่รู้ไม่เล่น <laughs> ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้โอเคอีหยังว่าจริงๆด้วยเนี่ยเชื่อเลยเนี่ย